อันนี้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับพ่อพันธุ์ยุคแรกนะครับ น่าจะ ตัวนี้ไม่ใช่นี่ตัวข้างในนี่ คือเดี๋ยว ตอนนี้จะว่ายวนอยู่ด้านล่างๆแล้วนะครับคือ ว่ายไม่ค่อยไหวนะครับนี่ ตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์หางขาวนะครับ คือว่ายไม่ค่อยไหวแล้วนะครับน่าจะ แก่แล้วแล้วก็ ใกล้จะหมด อายุขัยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวล่างนะครับตัวล่างตัวบนนี่คือลูก นี่นะฮะนี่นะฮะ คือเรี่ยวแรงการว่ายก็ แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ผมสังเกตมาวันสองวันแล้วว่า ไม่มีแรงว่ายแล้วหายไปละ อยู่ข้างล่างนู่นแล้วมองไม่เห็นแล้วนะครับ มองไม่เห็นละ นี่ คือน่าจะ แก่เต็มที่แล้วน่าจะ เตรียมกลับดาวแล้วนะครับก็ บอกลา กันก่อนเลยนะครับ บายบายลูกพ่อเป็นพ่อพันธุ์ชุดแรกที่ผมซื้อมาเลี้ยงนะครับผม นี่นะครับ ว่ายไม่ไหวแล้วนะครับก็ ลาก่อนล่วงหน้านะ ก็ขอบคุณที่ ยอมมาอยู่ด้วยกัน นี่นะครับเนี่ยพักแล้วนะฮะนอนพักนิ่งแล้วนะฮะ ว่ายไม่ไหวแล้วนะครับ นี่นะฮะว่ายไม่ไหวแล้ว โอเคเป็นพ่อพันธุ์หางขาวที่ หางยาวแล้วสวยตัวหนึ่งเลยนะครับที่ผมซื้อมา โอเค ลาก่อนนะ ดูพ่อ